Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาอยู่ที่งานแข่ง HDP Home Defense Pistol นะคะ เป็นงานแข่งสัญชาติไทยนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ก้าวสู่ปีที่สองแล้ว ก็จัดที่สนามนวมินทร์นะคะ ที่ชลบุรีค่ะ มาเริ่มกันเลย
ครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันก็จะมีการตรวจปืน แล้วก็ ลงทะเบียนในระบบคิดคะแนนออนไลน์นะครับ ซึ่งระบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถดูคะแนนได้แบบเรียลไทม์ของทั้งของตัวเองและก็ของคู่แข่งได้ด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็การตรวจปืนเนี่ยก็คือตรวจว่าปืนที่เราใช้เนี่ยตรง division แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติด้วยไหมคุณปิงตรงนี้
นะครับคุณโม เดี๋ยวปืนของคุณโมใช้เป็นปืนอะไรนะครับ
ครั้งนี้โมลงมินิไรเฟิลนะคะ เป็น Smith Wesson เอ็ม พี สิบห้าสองสอง ลำกล้อง แปด นิ้วนะคะ ก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยเดิมๆนะคะ มีแต่งเพื่อความสวยงาม ของคุณปิงก็ลง
ครับเป็น Rock Island นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จี ไอ Standard เลยนะครับ ก็พยายามอยากจะท้าทายตัวเองนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ stage หนึ่งนะครับ เป็น Condition สอง นะครับ ลักษณะเป็น Home Defense Stage
อ่ะก็เริ่มที่โมนะคะ เป็นมินิไรเฟิลนะคะ ถ้าเริ่มก็อยู่ที่เอวเนาะ แล้วก็ใช้กระสุนทั้งหมด สิบสอง นัดนะคะ
เริ่มมาก็เรียบร้อยไปแล้วครับคุณโม
ล้มไปเลยนะคะ อันนี้ก็สะดุดตัวกรอบนะ แผนแตกหมดเลยคุณปิง
แต่ก็ยังดีนะครับที่ยังยังไม่ ดี คิว ดี คิว คือ disqualify ก็คือถูกตัดออกจากการแข่งขันนั่นเองนะครับ
ถ้าเกิดปืนโดนพื้นเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็แนวปืนเนี่ยเสียไปในทิศทางที่ไม่ปลอดภัยก็จะโดน ดี คิว ทันที
ซึ่งอ่ะกลับมาที่จังหวะนี้นะคะ คือโมไม่เห็น dot ไม่เห็นอะไร คือเหมือนกับ dot มันดับไปเลยทุกคน แล้วคือแบบยิงมั่ว
อืมครับ
คุณปิงบอกอยู่ข้างหลังเลย ยิงไปเลย ยิงไปเลยนะ สรุปประกันตายไปสองตัวนะคะ อันนี้ก็ยังดีที่ไม่ต้องเปลี่ยน magazine นะคะ มินิไรเฟิลของโมบรรจุ สิบห้า นัดนะคะ stage นี้ก็เพียงพอ
โอเคครับ ก็เริ่ม stage แรกไปด้วยความมึนงงนะครับ มาที่ผมบ้างนะครับ ก็ condition สองเหมือนกันนะครับ magazine อยู่ในปืน เริ่มมาอันนี้วิ่งเร็วไปนิดนึงครับ อืม เกือบล้มเหมือนกันนะครับ ก็เป็น stage แรกๆนะครับ ก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยชินพื้นที่ แล้วก็รองเท้าก็อาจจะยังไม่เกาะพื้นดีนักนะครับ
ของคุณปิงบรรจุ แปด นัดนะคะ ก็ต้องเปลี่ยน
ใช่
magazine อย่างน้อยสองครั้ง
หนึ่งครั้งครับผม เปลี่ยนแค่หนึ่งครั้ง
อ่า
ใช่
ใช้สอง magazine
เรียบร้อย stage นี้ผมถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับ
ก็เรียบ
ก็ไม่แย่มาก stage สองครับ เป็นลักษณะ freestyle stage จะเป็น condition หนึ่งนะครับ
Are you ready? Stand by.
ก็เริ่มนะคะ โมมินิไรเฟิลอันนี้ฟรีสไตล์ก็คือเรายิงตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับ
คุณโมยิงเพจช้าไปนิดนึงนะฮะ
ยังไม่ค่อยชิน เป็นครั้งแรกที่ลงมินิไรเฟิลคุณปิง ซึ่งอันนี้ต้องเปลี่ยน magazine นะคะ เพราะว่าใช้เกิน สิบห้า นัดสำหรับ stage นี้
ที่จริงลักษณะของ stage freestyle เนี่ยเขาไม่บังคับในการทิ้ง magazine นะครับ เราจะสามารถทิ้งแม็กหรือว่าออกแบบการยิงแบบไหนก็ได้ ยิงเป้าไหนก่อนก็ได้ตามที่เราถนัดนะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มจากการยิงเพจก่อน ครับผม
ฟรีสไตล์จะคล้ายๆกับ ไอ พี เอส ซี เนาะ
ใช่ จะเป็นลักษณะ
ค่ะ
stage เหมือน ไอ พี เอส ซี ยิงตามใจฉันเลย
ทิ้ง magazine ที่ยังไม่หมดก็ได้นะคะสำหรับ stage freestyle
อันนี้ก็เป้าไกลนิดนึงก็ใช้เวลาเล็งมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่นะครับ
นี่มีกวาด
มีการเช็คเช็คเป้าสักนิดนึงนะครับ กลัวหลุดกลัวพลาดเผื่อซ้ำ โอเคครับ ต่อไปก็ stage ที่สามนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ Home Defense Stage นะครับผม
Condition สองนะคะ เอาเริ่มเลยนะคะ
เริ่มเริ่มขึ้นลำครับ
เขินนะเนี่ย
วิ่งวิ่งครับวิ่ง
คือจริงๆเป้าใกล้ยิงยากมากเลยนะ mini rifle ต้องต้องเล็งเผื่อเพราะว่า dot เราตั้งไว้ที่ประมาณแบบสิบ
ใช่
สิบห้าเมตร
พอพอยิงเป้าอย่างเมื่อกี้ครับ ที่ยิงจ่อๆประมาณลักษณะประมาณเมตรสองเมตรเนี่ยเราต้องยิงขึ้นบนนะครับ
อืม
ให้กระสุนเพราะว่าแนว
ค่ะ
dot กับแนวลำกล้องเนี่ยมันอยู่ห่างกัน ถ้าเรายิงกลางเลยมันจะตกลงไปข้างล่างเลยครับ
อ่า อันนี้ก็หมดไปประมาณ อันนี้สิบเจ็ดนัดนะคะ
มาถึงตาผมบ้างนะครับ ก็โหลดนะครับ condition สอง
ก็อันนี้เขาก็ต้องยิงจากใกล้ไปไกลตามลักษณะของ Home Defense
ใช่ครับ จะยิงตัวใกล้ก่อนนะครับ ใกล้กลางไกล
ใช่ ตามหลักการป้องกันตัว
ถ้าเรายิงผิดเนี่ย เราไปยิงผิดลำดับ เราก็จะโดนโดนบวกไปหนึ่ง พี อี นะครับ ก็คือบวกอีกสามวินาทีนั่นเอง
เพราะว่ายิงผิดวิธี
ใช่ครับ แล้วการเข้ายิงสไลด์พายอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีตัวมีเป้ามากกว่าหนึ่งเป้าเนี่ย เราต้องยิงกวาดเข้าไปนะครับ ก็คือยิงตัวที่เราเห็นก่อน
ค่ะ ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นขวาไปซ้ายอย่างนี้นะคะ
มาถึง stage ที่สี่นะครับผม stage นี้ก็ของยากเลยครับ เป้าสวิงนะครับผม
เป็น Basic Skill นะคะ Condition สาม Mini Rifle ก็ Condition สาม ก็ magazine แยกกับตัวปืนนะคะ พอเริ่มปุ๊บเราก็ต้องเอา magazine ใส่แล้วก็ขึ้นลำ
อันนี้เขาจะบังคับให้เรายิงเพจก่อนเนาะ ที่จริงตอนแรกอะวางแผนไว้ว่าจะยิง
ค่ะ
popper ก่อนให้ให้สวิงมาทำงานไปสักพักหนึ่ง
เผื่อจะช้าลงเนาะ
ใช่ มันจะได้ช้าลงแต่กลายเป็นว่าเขาให้ยิงเพจก่อนนะครับ ก็เลย
อืม
ไม่ได้อะไร
โมก็เบิ้ลไปสี่นัดนะคะ ก็กลายเป็นเข้าหมดเลยสี่นัด ไม่รู้จะเบิ้ลทำไมเนาะ เราก็ไม่ชินกับ mini rifle ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเป้าไหมนะคะ stage นี้ใช้ไม่ถึงสิบห้านัด โมก็ใช้แค่หนึ่ง magazine เท่านั้น
จุดที่ยากของ stage นี้ครับก็คือสวิงเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ น่าจะประมาณ สิบห้า หลาได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็น้ำหนักถ่วงมันหนักด้วยก็คือสวิงเร็ว แต่กลายเป็นว่าคุณโมยิงอยู่นะครับ มาถึงตาผมบ้างนะครับผมก็ standby ปึ๊ดยิงเพจยิง popper โอเคครับ ใส่ไปทั้งหมดสี่นัด แต่เชื่อไหมครับว่ามี miss นะครับ
คือสวิงมันมีเทคนิคการยิงเนาะอืม
ก็คือ ใช่แต่อันนี้ก็คือยิงเข้าไปแค่นัดเดียวนะครับ ที่เหลือ miss หมดเลย
ก็บวกเพิ่มไปอีกสามวินาที
บวกห้าครับ ถ้า miss จะบวกห้าวินาทีนะครับ
อ่ะ
แต่ก็เวลารวมยังโอเคอยู่ ก็คือเราเน้น dump กระสุนเข้าไปแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ
Stage ถัดไปนะคะ เป็น freestyle stage อันนี้โมไม่ได้ถ่ายของตัวเองมานะคะ ก็ชมคุณปิงไป ก็ยิงตรงไหนก็ได้นะคะ ภายในกรอบสีแดง
Stage freestyle เนี่ยจะบังคับเป็น condition หนึ่งทุกครั้งนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่ได้มีแผนอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ยิงให้กระสุนมันหมดแล้วก็ทิ้งแม็กตามปกตินะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องขึ้นแม็กที่สามอยู่แล้ว
คือตอนแรกก่อนที่ยิงเขาจะให้ walk ก่อน ปกติ stage พวกนี้เขาก็จะมีจุดยืนว่าจุดไหนเนี่ย เออ จะสามารถเห็นเป้าได้หมดเลย แล้วก็ไม่ต้องเคลื่อนที่บ่อยนะคะ
อืมใช่ครับ ก็เวลา เอส โอ ให้ walk เนี่ยก็ควรจะ walk นะครับ ด้วยความตั้งใจนะ
อันนี้เป็น stage basic skill นะคะ เป้าจะค่อนข้างไกลค่ะอันนี้ mini rifle ได้เปรียบแหละค่ะยิงค่อน
Condition สองนะครับ
ค่อนข้างง่าย แต่ว่าโมก็รู้สึกว่า stage นี้ก็ยิงแอบช้าไปนะคะ ก็ก็มีความกังวลเรื่องเป้าไกลเนี่ยแหละ แล้วก็ดันไปเนี่ยยิงซ้ำขึ้นอีกนะคะ กลายเป็นแบบซ้ำทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ก็เหมือนกันสามารถออกซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าห้ามยิงข้ามเป้า
ครับ ที่จริงถ้าถ้าเห็นถ้าพวกมือโปรเขายิงมินิไรเฟิลเนี่ยเขาจะยิงแค่สองนัดทุกเป้านะครับ แล้วก็ยิงเป็นลักษณะการ
อืม
double tap หมดเลย
ใช่เราก็ยังไม่ค่อยแบบ
แล้วเขาจะ
ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่มือใหม่มาก
ใช่ แล้วก็จะไม่ค่อยเช็คเป้ากันนะครับ เพราะว่ารูกระสุนมันเล็กนะครับ เช็คไปก็มองไม่ค่อยเห็น ก็คือมั่นใจในศูนย์แล้วยิงแล้วก็ผ่านไปเลยดีกว่า
อืม
เอาความเร็วเข้าแลกนะครับ ส่วนผมนะครับก็อ่าครับ condition สอง make ready
แผน แผนของคุณปิงฝั่งไหนก่อน
อ๋ออันนี้ condition หนึ่งครับ โทษที อันนี้ก็ต้องมีการโหลดให้ครบ เก้า นัดนะครับ ก็คือโหลดกระสุน หนึ่งนัดเข้ารังเพลิงก่อน แล้วก็เปลี่ยนเอาแม็กที่เต็มใส่เข้าไปให้เป็น เก้า นัดนะครับ เบี่ยงขวาก่อนนะครับเพราะว่าถนัดขวา
คุณ อ่า
แต่พอวาดมาซ้ายเนี่ย ก็คือโดนไปหนึ่งประกันเรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้
เป็น
retention reload แล้วก็เข้าจุดยิงครับ
เป็นประกันเดียวในงานนี้เลยไหมคะ
ใช่ ก็คืองานนี้มีหนึ่งมิดหนึ่งประกันนะครับ มิดสวิงแล้วก็ประกันตัวนี้แหละ แต่ก็เวลายังดีครับ เอาเวลาเข้าแลก คือตั้งแต่ผมดู stage มาเนี่ย ผมคิดตั้งแต่แรกแล้ว stage พวกเนี้ยผมจะเอาใช้เวลาเข้าแลกหมด เพราะว่าปืนที่ผมใช้ก็ใช้จุดสี่ห้าเนาะ
Stage ถัดไป freestyle stage อันนี้เขาให้ยืนตัวตรงเลยนะคะ ขาตรงเลย ก็เหมือนกันยิงเป้าไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ภายในกรอบสีแดง อืม
Stage นี้ครับความยากก็จะอยู่ที่เนี่ยครับจะมีเป้าที่เกาะติดเกาะนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับ แล้วเป็นเกาะด้านล่างด้วย ก็คือถ้าสมมติใครติดนิสัยกระตุกไกลเนี่ย ก็จะเข้าเกาะหมดเลย
อืม
นะครับ ต้องเล็งเผื่อๆตรงคอไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นมินิไรเฟิลก็จะได้เปรียบไปเลย stage นี้เพราะว่าเป้าไกลแล้วก็ยิงง่ายเลย สำหรับปืนติด dot
แต่เราแบบไปดันไปดูเป้าไง ยิงช้า อ่ะคุณปิงบ้าง
อันนี้ก็เป็น stage ที่ปืนผมนะครับ ตบแม็กไม่สุดนะครับ ก็เลยเสียเวลาน่าจะประมาณสี่วิไปเลย ตรงจุดนี้
ยิงยากนะปืนสั้นเป้าค่อนข้างไกลจริงๆนะคะนี่
ใช่ ครับผมอ่าอันนี้เห็นป้าย Rock Island นะครับ จี ไอ Entry ก็คือเป็นรุ่นเดียวกับที่ผมใช้ในการแข่งขันเลยนะครับ ก็ Rock Island นะครับ เป็นผู้สนับสนุนหลักของแมตช์การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็เลยผมก็เลยเอา Rock Island มายิงสักหน่อยนะครับ เป็นการท้าทายตัวเองด้วย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเป็นปืนที่ ถูกที่สุดในตลาด ก็เลยเราก็จะเลยอยากจะวัดฝีมือตัวเองว่าเราเอาปืนที่ถูกที่สุดในตลาดมายิงเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ stage ถัดไป Home Defense Stage นะคะ ก็เป็น stage การป้องกันตัวตัวนี้ เป้าเยอะมากค่ะนะคะ มีขึ้นสอง magazine แน่นอนนะคะ อันนี้เขาก็จะบังคับยิงนะคะ เป้า หนึ่ง สอง สาม เลยจากซ้ายไปขวา แล้วก็เป้าไกลนะคะ เป็นเป้าที่สี่ ถ้ายิงผิดลำดับนะคะ ก็นี่เกือบลืมเป้าที่สี่นะคะ
อ่าครับ
ก็จะผิดวิธีไป
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นการบังคับให้ shoot on the move นะครับ ก็คือต้องเคลื่อนที่ตลอดในการยิงนะครับ จะเคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลังก็ได้
มีแบบ ก้ำกึ่งนิดนึงเมื่อกี้แอบเป็นย่ำเท้านะคะ
ถ้าเราสมมุติเราไม่เคลื่อนที่ก็จะโดนบวกไป สาม วินะครับถือว่า
อืม
หนึ่ง พี อี นะครับ ผิดวิธีไป stage นี้ก็ไม่ไม่ไม่น่ายากนะครับ ก็ง่ายๆ แต่จะมีเรื่องหลายๆคนพลาดกันก็คือการเคลื่อนที่นั่นเอง
ใช่ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอ stage ที่มี shoot on the move เท่าไหร่นะคะ
ครับผม
ต้องฝึกฝนนั้น อ่า คุณปิ้งมา
stage นี้เรียกว่าใส่ยับเลยครับ สามตัวแรก
ใกล้มากนะคะ
กดแบบว่าไม่ดูไม่ดูศูนย์ดูปืนเลยครับ
อืม move ไปถ้าเกิดเรา
นี่ครับอ่า
move ไปข้างหน้าแล้วติดอ่ะ ก็จะเป็นเดินถอยหลังแทนใช่ไหมคะ
ครับผม แล้วก็ retention reload นะครับ ไม่ทิ้ง magazine ยิงอีก สามตัว stage นี้ผมรู้สึกว่าเออผมทำได้โอเคก็เวลาดีครับ แล้วก็น่าจะมีแค่ point down เดียวนะครับ หนึ่งถึงสอง point down เนี่ยจำจำไม่ค่อยได้นะครับ
stage ที่เก้านะคะ อันนี้ก็เป็น stage ทอยลูกเต๋านะคะ เป็น highlight stage
ถือว่าเป็น ไฮไลท์เลย อันนี้อัดมาจากของผมนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวคุณโมดูนะ การทอยลูกเต๋าเนี่ย ผมทอยได้สองแดงนะ ที่จริงผมต้องโดนหนึ่ง หนึ่ง point down แล้ว แต่พอยิงอ่ะ recoil มันทำให้ลูกเต๋าพลิกเองครับ จนกลายเป็นว่าเป็นดำแดงก็เลยรอดไป
ค่ะ
ถือว่าเป็นโชคดีสุดๆเลยครับ ทุกคน
ก็แบบแล้วแต่ดวงเลยเนาะอันเนี้ย
อ่าใช่ครับ ทุกคนที่ยืนดูก็ลุ้นไปด้วยนะ หุ้ยหุ้ยลูกเต๋ามันค่อยๆพลิกค่อยๆพลิกเพราะด้วยด้วยแรง recoil ของกระสุนจุดสี่ห้านะครับ มันก็ทำให้กระสุนมันเอ้ยลูกเต๋ามันพลิกเอง เออ ก็โชคดีไป
ยากไหมคุณปิง stage นี้คือแบบนั่งยิง คือของโมปืนติดแบบหนักมาก
มันเป็น stage ที่เป้าไกลครับ ยากที่เป้าไกล แล้วก็ต้องมาลุ้นเรื่องทอยลูกเต๋านิดนึง
ค่ะ stage สุดท้ายนะคะอันนี้เป็นลักษณะของ stage Home Defense นะคะ ครั้งนี้ก็เริ่มด้วยท่านั่ง
อันนี้ ใช่ครับ บังคับให้จับท้ายทอยด้วยนะครับ แล้วก็ยิงตามลักษณะเป้าใกล้กลางไกลนะครับ condition สอง
ซึ่งเราต้องลุกก่อนนะ แล้วค่อยกระชักชักปืนออกมานะคะเพราะไม่งั้นจะมีเสียงดีคิว
อันนี้ครับ จุดนี้ผมพยายามจะ retention แต่พอดีทำแม็กตกก็ต้องวิ่งกลับไปเก็บนะครับ ไม่งั้นก็จะโดนบวกสามวินาทีนะครับ
ตรงนี้ก็ระวังแนวปืนกันด้วยนะคะ เวลาวิ่งไปวิ่งมา
ก็ stage นี้โดยรวมก็ไม่ไม่ได้ยากนะครับ แต่ก็อยู่ที่การวางแผนการ retention หรือจะการจะยิงให้หมดแล้วค่อย emergency reload นะครับ
จบกันไปแล้วนะคะ สิบ stage
ผลประกอบการของผมนะครับ ก็ได้อันดับหนึ่งนะครับ class beginner แล้วก็อันดับสอง overall ของจุดสี่ห้านะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณผู้จัดนะคะ ครูเมย์ครูจร HDP Thailand แล้วก็สปอนเซอร์ Rock Island Armory ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมถ่ายรูปกันหลังจบงานนะครับ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ